สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ7วิธีลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนให้ได้ผลภายใน 7 วันนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคเบาหวานนะครับเกิดจากร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลงหรือว่าไม่ผลิตเลยนะครับหรือว่าร่างกายของเราดื้อต่ออินซูลินจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นสูงขึ้นจนกลายเป็นโรคเบาหวานขึ้นมาครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้วคุมน้ำตาลไม่ได้นะครับสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารของเรานั่นเองครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับให้นำไปทำกันนะครับรับรองเลยว่าทำครบทั้ง7ข้อน้ำตาลในเลือดของคุณจะลงมาดีแน่นอนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้เคล็ดลับกันแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับใครที่อยากลดระดับน้ำตาลในเลือดลงเร็วๆนะครับภายใน 7 วันแนะนำครับวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเริ่มต้นคือดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานน้ำหวานทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำผลไม้น้ำชาเขียวหรือว่ากาแฟเครื่องดื่มอะไรที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลเยอะๆแนะนำว่าให้งดเลยครับต้องบอกครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับจะมีความกระหายน้ำมากกว่าคนปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็จะไปหาน้ำหวานเหล่านี้มารับประทานกันน้ำตาลในเลือดก็ไม่ลงสักทีครับวันหนึ่งเนี่ยบางคนทาน 3-4 แก้วนะครับ5-6 ขวดแบบนี้น้ำตาลพุ่งกระฉูดแน่นอนดังนั้นหาน้ำเปล่ามารับประทานเลยนะครับแนะนำเลยว่าวันหนึ่งคนดื่มให้ได้อย่างน้อยนะครับน้ำเปล่า2 ลิตรขึ้นไปเลยนะครับก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นครับมีบางเครื่องดื่มนะครับที่ไม่หวานแต่มีน้ำตาลสูงเหมือนกันครับนั่นก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองทำให้หลายคนพลาดนะครับพอดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปก็คิดว่าไม่น่ามีน้ำตาลเพราะรสชาติเปรี้ยวอร่อยเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้เช่นกันหรือว่าพวกน้ำอัดลม0แคลอรี่ที่บอกไม่มีพลังงานนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ดื่มเป็นครั้งคราวไม่ควรดื่มเป็นประจำนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยติดหวานแล้วก็ไปกระตุ้นอินซูลินของเราทำให้ดื้ออินซูลินในอนาคตทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ดังนั้นนะครับแนะนำเลยครับน้ำเปล่าจะดีที่สุดนะครับในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับข้อที่ 2 ทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยเนี่ยนิยมรับประทานข้าวเป็นหลักนะครับทุกมื้อเลยครับเช้ากลางวันเย็นนะครับข้าวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มแป้งนะครับหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะย่อยกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับดังนั้นทานข้าวมากๆน้ำตาลในเลือดก็สูงเหมือนกันดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าชื่นชอบการรับประทานข้าวนะครับหาเป็นพวกข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือมารับประทานครับเพราะว่าข้าวพวกนี้เนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าข้าวขาวถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะค่อยๆย่อยค่อยๆดูดซึมทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงขึ้นพุ่งกระฉูดทันทีนะครับจึงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีดังนั้นแนะนำครับว่าใครที่อยากลดระดับน้ำตาลในเลือดแบบเร็วๆนะครับเร่งด่วนภายใน 7 วันหาข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือมารับประทานเลยครับ ข้อที่ 3 ทานผักให้มากกว่าทานข้าวนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับหลายคนครับตอนเย็นหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะครับก็จะรับประทานข้าวขนมปังอะไรต่างๆเนี่ยปริมาณเยอะนะครับเพราะว่าหิวมากๆเลยอันนี้พลาดเลยนะครับยิ่งตอนช่วงเย็นหรือว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับก็จะยิ่งสะสมเลยครับพวกน้ำตาลพวกไขมันเข้าสู่ร่างกายดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าในแต่ละมื้อนะครับถ้าเราอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดลงควรรับประทานผักให้มากขึ้นโดยเฉพาะพวกผักใบนะครับพวกตำลึงนะครับผักกาดผักคะน้าผักบุ้งแบบนี้ได้หมดเลยหรือว่าพวกบรอกโคลีก็ได้นะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับพลังงานต่ำแป้งต่ำนะครับแล้วก็มีกากใยที่สูงการเรารับประทานอาหารที่มีกากใยหรือว่าไฟเบอร์สูงๆจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันเข้าสู่กระแสเลือดของเราทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ไขมันลดลงได้ครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับแต่ละมื้อนะครับข้าวตักมา1จานลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เติมผักลงไปครับอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่อิ่มทานผักให้มากขึ้นก็จะช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับข้อที่ 4 เลิกทานอาหารจุกจิกนะครับใครที่ชอบรับประทานอาหารจุกจิกระหว่างมื้อนะครับตอนช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือตอนกลางคืนก็หาขนมมารับประทานแบบนี้อันนี้ไม่เอานะครับการที่เรารับประทานอาหารจุกจิกนะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราขึ้นขึ้นลงลงทั้งวันนะครับพูดง่ายๆว่าร่างกายของเราได้รับน้ำตาลตลอดวันเลยนะครับแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับรับรองเลยว่าพอไปตรวจเลือดนะครับทั้งน้ำตาลสะสมน้ำตาลปัจจุบันไม่ลงแน่นอนดังนั้นแนะนำครับเลิกนิสัยการรับประทานจุกจิกหรือว่าอาหารระหว่างมื้อนะครับควรรับประทานอาหารเป็นมื้อหลักครับมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นให้จบนะครับใครอยากรับประทานของหวานก็ให้จบในมื้อนั้นเลยนะครับไม่ควรรับประทานอาหารระหว่างมื้อน้ำตาลในเลือดก็จะดีขึ้นครับข้อที่ 5 รับประทานผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับหลายคนชื่นชอบในการรับประทานผลไม้นะครับต้องบอกครับว่าผลไม้จะมีส่วนประกอบอยู่ 3 อย่างด้วยกันคือกากใยอาหารน้ำแล้วก็น้ำตาลนะครับซึ่งผลไม้แต่ละชนิดจะมีสัดส่วนใน 3 อย่างนี้นะครับที่แตกต่างกันไปครับบางผลไม้น้ำตาลสูงบางผลไม้กากใยสูงน้ำตาลต่ำนะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยควรเลือกผลไม้ที่น้ำตาลน้อยๆนะครับไม่ควรรับประทานผลไม้ที่น้ำตาลเยอะอย่างเช่นพวกมะละกอสุกนะครับมะม่วงสุกพวกนี้นะครับน้ำตาลสูงมากๆเราควรเลือกผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆนะครับหมอให้ไว้3ตัวเลยครับนั่นก็คือฝรั่งแก้วมังกรแล้วก็แอปเปิลนะครับหามารับประทานได้เลยแล้วก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับการที่เรารับประทานผลไม้ที่ไม่หวานน้ำตาลน้อยแต่ทานในปริมาณมากกินประมาณกิโล2กิโลแบบนี้น้ำตาลก็ไม่ลงเหมือนกันนะครับดังนั้นในแต่ละมื้อสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับควรรับประทานประมาณ1กำมือครับง่ายมากเลยครับก็อย่างเช่นถ้าเป็นฝรั่งนะครับก็ครึ่งผลนะครับ1กำมือหรือว่าพวกแอปเปิลก็รับประทานประมาณ1ผลเล็กนะครับหรือว่าครึ่งผลใหญ่แบบนี้นะครับก็จะได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่ควรเกิน1กำมือครับแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบผลไม้ลองทำแบบนี้ดูนะครับน้ำตาลในเลือดก็จะดีขึ้นครับ ข้อที่ 6 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับใครอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดแบบเร่งด่วนให้รวดเร็วนะครับภายใน 7 วันนี้ให้ออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับการออกกำลังกายไม่ต้องมากนะครับวันหนึ่งขอแค่ 30 นาทีต่อวันเท่านั้นพอเลยนะครับใน 7 วันเนี่ยนะครับหาเวลาเลยขอแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะครับทำเลยทุกวันทุกวันทุกวันนะครับวันที่7นะครับตรวจเลือดมาน้ำตาลในเลือดลดลงแน่นอนครับเพราะว่าอะไรนะครับการออกกำลังกายร่างกายของเราจะเผาผลาญนะครับพวกไขมันพวกพลังงานแล้วก็พวกน้ำตาลต่างๆในเลือดของเราครับก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงได้มีงานวิจัยพบเลยนะครับว่าการออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ยนะครับ30 นาทีต่อวันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานครับดังนั้นอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับข้อที่ 7 ตั้งใจตั้งเป้าหมายนะครับข้อนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะครับหลายคนเนี่ยนะครับก็รู้ทฤษฎีหมดแล้วนะครับว่าลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายทานผักให้มากขึ้นแต่ไม่มีความตั้งใจไม่ตั้งเป้าหมายนะครับแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับเราก็จะตะบะแตกนะครับก็จะไปรับประทานอาหารหวานๆผลไม้หวานๆนะครับแบบนี้น้ำตาลก็ไม่ลงสักทีดังนั้นแนะนำเลยครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานตั้งปณิธานไว้เลยนะครับว่าเราอยากจะลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ลงมาดีนะครับเพื่อให้สุขภาพของเราแข็งแรงไม่เกิดผลภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคตาโรคหัวใจโรคเส้นเลือดสมองโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากเราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับโรคต่างๆก็จะไม่ถามหานะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับตั้งใจตั้งเป้าหมายรับรองว่าทำสำเร็จแน่นอนครับและนี่คือ 7 วิธีลดระดับน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนให้ได้ผลภายใน 7 วันนะครับเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับให้ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานนะครับน้ำหวานทุกชนิดให้หยุดเลยนะครับดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย2 ลิตรต่อวันก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะครับต่อมานะครับข้อที่2ครับหาข้าวกล้องข้าวซ้อมมือมารับประทานแทนข้าวขาวนะครับเพราะว่ามีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้ครับต่อมานะครับข้อที่3ครับให้รับประทานผักให้มากกว่าข้าวนะครับเพราะว่าผักไฟเบอร์สูงกากใยสูงน้ำตาลต่ำแป้งต่ำนะครับดังนั้นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนได้แน่นอนครับข้อที่ 4 เลิกรับประทานอาหารจุกจิกนะครับอาหารระหว่างมื้อไม่เอานะครับรับประทานให้จบเป็นมื้อหลักครับมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นแบบนี้ครับต่อมาข้อที่5ครับรับประทานผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละมื้อรับประทานผลไม้ประมาณ1กำมือนะครับแล้วก็ควรเลือกผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำน้ำตาลไม่สูงครับแนะนำพวกฝรั่งแก้วมังกรนะครับแล้วก็แอปเปิลครับลองหามารับประทานดูครับต่อมาครับข้อที่6ครับให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อย30 นาทีต่อวันทำให้ครบ7วันเลยนะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อที่7ครับให้ตั้งใจตั้งเป้าหมายครับถ้าคุณมีปณิธานที่แน่วแน่นะครับมีความตั้งใจรักสุขภาพตัวเองรับรองเลยว่าทำสำเร็จแน่นอนครับแนะนำเลยครับใครที่ระดับน้ำตาลในเลือดยังสูงอยู่เป็นโรคเบาหวานอยู่ลองนำ7ข้อนี้ไปทำดูนะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับอย่าลืมนำไปทำกันดูนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วก็หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย